คลิปนี้มาทำความรู้จักเงินจีนกันนิดนึงนะครับ ก็ที่จีนนี่เขาจะ ใช้หน่วยเป็นหยวนนะครับ ก็จะมีมูลค่าแพงกว่าเมืองไทยนะครับ ต้องคูณ 5.4 เข้าไปนะฮะ ก็แล้วก็แต่ว่าเวลาไปซื้อจริงๆเนี่ยไปซื้อของเนี่ยเขาจะใช้หน่วยเป็นไขว้แทนคำว่าหยวนนะครับ
ดูแบงก์จีนฮะมันจะมีแบงก์ คือในมือผมเนี่ย ผมมีแบงก์1หยวน20หยวน10หยวนนะฮะ100หยวน ก็เท่าที่รู้มาคือมันจะไม่มีมากกว่า100หยวนละ แล้วก็มันจะมีแบงก์เล็กกว่า1หยวนด้วยนะก็คือ5เหมา นี่ครับแบงก์5เหมาซึ่ง10เหมาจะเท่ากับ1หยวนนะครับ อย่างผมวันนี้ผมไปซื้อเป๊ปซี่มาก็ 3.5 หยวน ก็จะตกราวๆ78 บาทนะราวๆก็ราคาก็ใกล้เคียงกับเมืองไทยนะครับ ก็ถ้าใครมาเมืองจีนก็แลกเงินเตรียมไว้เลยนะครับ แบงก์ หยวน